สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ All About Plants ในวันนี้นะครับผมจะพามาเดินดูสวนข้างบ้านนะครับ ซึ่งผมพบว่าใบไม้สีเขียวของผมเนี่ยนะครับ ดูเหมือนมันกำลังจะพร้อมใจที่จะแปลงร่างนะครับ กลายเป็นไม้ใบด่างกันนะครับ อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับ แต่ดูลักษณะนะครับ เพราะผมทราบว่า ไม้ด่างก็คือไม้ที่ไม่ปกติหรือว่ามีโรคนั่นเองนะครับ แล้วก็กลายเป็นด่างขึ้นมา ทีนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าไม้ใบเขียวที่ผมเคยปลูกไว้เนี่ยนะครับ หลายต้นเลยหลายชนิดเลยนะครับ ดูเหมือนกำลังจะพร้อมใจกันเปลี่ยนเป็นใบด่างนะครับ มาเริ่มดูตั้งแต่ต้นแรกนี้ก่อนเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่จะให้ดูก็คือเป็นฟิโลเดนดรอนนะครับอ่ะ ดูกระถางนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้เรียกว่า ไตรพาทินัมนะฮะ ไตรพาทินัมเนี่ยฮะจากไม้เขียวอยู่ๆมันก็ เห็นด่างเลยฮะตัวเนี้ย ซึ่งก็ไม่ผิดที่ใครบอกว่ามันเป็นโรคนะฮะก็คือไม้ด่างมันก็คือไม้ที่เป็นโรคนั่นแหละนะฮะคือมันไม่ปกติ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะไม่แน่ใจนะนี่ผมเดาเอาเอง หากท่านใดทราบเนี่ยนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ให้ข้อมูลกันมาได้ว่ามันคืออาการอะไรนะครับ อันนี้ไตรพา ไตรพาทินัมนะฮะเนี่ยลักษณะใบมันเป็นแบบนี้ ทีนี้ใบใหม่ที่มันออกมาเนี่ยนะฮะ ให้เห็นชัดๆนี่นะครับมันจะมีความด่างนะครับ อันนี้ต้นแรกนะครับ อนอกจากนี้นะครับก็ แม้แต่ต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นฟิโลใบเงินนะฮะนี่ใบใหม่ของเขาเองก็ อันนี้ไม่ได้โดนแดดนะฮะ แค่รำไร นี่นะฮะก็มันก็มีความด่าง ความด่างของมันเอง ปกติใบมันจะแบบนี้เลยนะฮะใบเงินนี่ อ่ามันจะเป็นสีเงินแบบนี้ แต่พอใบใหม่มาเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงนะฮะ อ่ะอันนี้เป็นใบเล็กๆนะฮะ ให้ดูต้นอื่นต่อนะฮะ อ่าแม้แต่ตัวนี้นะครับอ่า หยกมรกตนะฮะ อ่าหรือว่า นี่นะ หยกมรกต อ่าตัวนี้ก็ไม้เขียวนะฮะอยู่ๆมันก็ มีความด่างอะไรของมันมาเองนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า ส่วน Painted Lady นะฮะ ตัวนี้จริงๆมันก็ ไม้มีความด่างของมันอยู่แล้ว ก็ไม่ไม่เป็นไรนะฮะ อ่า อีกตัวนะฮะ ตัวนี้ Florida Bronze นะฮะ ตัวนี้นะฮะ Florida Bronze เนี่ยฮะ ก็ ใบมันไม่ได้โดนแดดนะฮะ นี่ไม่ได้โดนแดดนะฮะ ไม่ได้ไหม้ด้วยนะฮะ อ่า ดูดีๆนะฮะ นี่ มันก็มีสีที่ ที่ด่าง แต่มันไม่ได้ด่างสวยนะฮะ มันด่างแปลกๆ ก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ เหลืองๆนี่ไม่ได้โดนแดดนะฮะ ไม่ใช่ว่าใบโดนแดดแล้วไหม้แดดนะ ไม่ใช่นะฮะ อ่า จะให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่โซนหลังบ้าน นะฮะ มันไม่ได้โดนแดด อืม แล้วก็ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นฟิโลก้ามกุ้งขนนะฮะ สควอริเฟอรัมนะฮะ ฟิโลก้ามกุ้งขนเนี่ยฮะ สภาพมัน แล้วก็มีความ มีความด่างออกมาเหมือนกันนะฮะ เนี่ย ปกติมันคือไม้ใบเขียวนะฮะ นี่ นี่ใบมันต้องเป็นแบบนี้ แต่ที่มาตรงเนี้ยนี่ฮะ มีลายด่างๆนะดูอีกนะฮะ มีอีกหลายอย่างเลย อ่า ตัวนี้ก็เป็นไตรพาทินัมที่ให้ดูเมื่อสักครู่ก็ไม่ต่างกันนะฮะ ใบใหม่ดูสิฮะ นี่ครับใบใหม่ อืม มีความด่างเป็น ปื้นมาเลยนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่า หกเก้าหกแปดหก นะฮะ อ่า เป็นตัวเลขนะฮะ อันเนี้ย หกเก้าหกแปดหก ผมจะให้ดูใบนี้นะฮะ นี่ อ่า ก็ยอมรับนะฮะว่าดูเหมือนมันเป็นโรคนะฮะ แต่ว่า โรคที่ว่าเนี่ยมันก็ทำให้ใบ มีลักษณะ ด่างนะฮะ อืม อ่า โฟกัสไม่ค่อยเจอนะฮะ เนี่ย แล้วก็ ส่วนตัวนี้นะฮะ แพนดูริฟอร์มนะฮะ อ่า ลักษณะใบทั่วไปปกติมันเป็นแบบนี้นะฮะ แพนดูริฟอร์ม แล้วก็ใบใหม่ เนี่ย ผมไม่ทราบสาเหตุจริงๆว่าทำไมแทบทุกต้นเลยมีลักษณะ สีเพี้ยนๆออกมานะฮะ อ่า นี่ แพนดูริฟอร์มนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะตัวไตรพาทินัมเนี่ยฮะอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนี่ นะฮะมันมีความด่างอะไรของมัน แต่มันไม่ดีตรงมันหงิกนะฮะ ผม หวังว่า มันกำลัง แปลงร่างตัวเองนะฮะผันตัวเองมาเป็นไม้ด่างโดยเริ่มแรกใบอาจจะหงิกนะฮะแต่หลังจากที่ มันปรับตัวได้หวังว่าจะได้เจอใบที่มันไม่หงิกแล้วก็เป็นใบด่างนะฮะอันนี้ผม แค่คาดหวังเฉยๆนะฮะ มีอะไรอีกนะฮะ อ่าแม้แต่ ฟิโลใบเลื่อยเขียวปกตินะฮะก็ ก็อยู่ๆก็มีอะไรแบบเนี้ย เนี่ยฮะอันนี้ก็ใบเขียวนะจริงๆเขียวปกติ ก็มีอะไร มาแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ฉะนั้นที่จะให้ดูนี่เป็นไม้ใบเขียวหมดเลยนะฮะ แต่อยู่ๆมันมีลักษณะเหมือนจะเป็นไม้ด่างขึ้นมา ตอนผมเอามาปลูกนะฮะผมก็อยากให้ไม้ทุกต้น เปลี่ยนเป็นใบด่างให้หมดนะฮะตอนตอนปลูก อ่าอันนี้ก็คือฟิโลก้ามกุ้งขนนะฮะ เนี่ยฮะ ปกติใบมันต้องเป็นแบบนี้ นะฮะแบบนี้ แต่ตัวนี้นะครับก็เนี่ยใบใหม่ออกมาเป็นแบบนี้ ทุกตัวมีความด่างหมดเลยนะฮะ จะว่าเป็นเพราะดิน ดินก็ปกติเหมือนที่ปลูกทุกครั้งนะฮะ อ่ะส่วนฟิโลดราก้อนนะฮะ ฟิโลดราก้อนคือตัวนี้ นี่ปกติใบปกติเป็นแบบนี้นะที่ผ่านมาเนี่ยใบเป็นแบบนี้ อันนี้ผมให้มันเลื้อยเสานะฮะให้มันเลื้อยเสา เนี่ยแล้วดูใบ อ่าใบนี้ เนี่ยฮะ ลักษณะเป็นแบบนี้จากไม้ใบเขียว เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใบที่กำลังออกมาใหม่ ก็เห็นเลยว่าพร้อมจะด่าง นะฮะพร้อมจะด่าง อ่ะนอกจากตัวฟิโลดราก้อนมาดู ฟิโลไวโอลินกันบ้างนะครับ ตัวนี้คือฟิโลไวโอลิน ในใบปกติจะเป็นแบบนี้นะฮะดราก้อนกับ ตัวไวโอลินจะคล้ายกันเทียบให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะอ่ะต้นนี้คือ ไวโอลินนะฮะก็ไต่เสาเหมือนกันนะฮะเสานี่ทำขึ้นมาเองนะฮะ อ่ะ นี่ จะลักษณะเหมือนไวโอลินนั่นเองส่วนดราก้อนนี่ใกล้กันนะฮะดราก้อน ลักษณะใบจะแตกต่างกันอันนี้ดราก้อน อันนี้ ไวโอลินทีนี้มาดูใบที่ผมกำลังจะให้ดู ใบก่อนหน้านั้นนะฮะจะเป็นใบนี้เริ่มเหลืองมานิดหน่อย นี่นะฮะด่างเหลืองๆมานิดหน่อย แต่ใบหลังจากใบนี้เนี่ยนะฮะ ด่างชัดเลยนะฮะ นี่ เนี่ยฮะมันคือด่าง เนี่ยฮะ มันมันคือใบที่เป็นโรคนะฮะซึ่งผมก็ไม่ อ่าไม่ได้เถียงเลยนะว่าเป็นใบที่เป็นโรคแต่ผมแปลกใจว่า อ่า ทำไมมันพร้อมใจกันหรือมันเกิดเป็นโรคอะไรที่มันทำให้เป็นแบบนี้แต่ใบก็ไม่ได้เสียนะฮะ นะฮะ ผมแค่คาดหวังว่า มันคือปรากฏการณ์ในการ ผัน ตัวเองมาเป็นไม้ด่างหรือเปล่านะฮะผมก็ไม่ไม่เคย เห็นมาก่อนเหมือนกันนะฮะเนี่ยฮะ หวังว่าใบใหม่ จะด่างมากกว่านี้นะฮะ อ่ะ แล้วก็ ให้ดูนะฮะ อ๋อ ตัวนี้จะเป็น อ๋อนี่ใบนี้เป็นไทยซันไรส์นะฮะไทยซันไรส์ แต่นี้น่าจะ ใบนี้น่าจะเกือบจะตายป่ะไม่แน่ใจเพราะว่าสีไม่เหมือนชาวบ้านเอาซิเลยนะฮะนี่ แต่มันก็ดู ไม่ได้เหี่ยว เนี่ยฮะ ก็งงงงมากเหมือนกันฮะ <laughs> อ่า แล้วก็ยังมีมินารัมหรือว่าฟิโลไลเมกนะฮะซึ่งใบปกติของฟิโลไลเมกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ว่าตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่เห็นใบมันน่าจะมีปัญหาละนะฮะ นี่ มันก็มีลายที่ชัดขึ้นมานะฮะ นี่ ส่วนตัวนั้นเป็นพลูฉลุนะฮะพลูฉลุ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือว่าในอนาคตไม่แน่ใจนะฮะ อ่าส่วน หยกมรกตนะฮะ หยกมรกตเขียวเนี่ยก็อยู่ๆกำลังจะเปลี่ยนมาเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยด่างเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะจากใบเขียว อ่าอีกตัวนะครับฟิโลพินนาค ฟิโลพินนาคคือตัวนี้นะฮะ เนี่ยปกติใบมันต้องเป็นแบบนี้นะฮะใบมันจะใหญ่มันจะคล้ายกับฟิโลใบเลื่อยแต่ความกว้างของใบมันกว้างกว่าและใบสั้นกว่านะฮะ นี่แต่ใบนี้อีกนะฮะเนี่ย มันมันมีอะไรสักอย่างผมว่านะ เนี่ยมันก็ เป็นทั้งด่างที่ปรารถนาแล้วด่างที่ไม่ปรารถนา <laughs> นะฮะ คือมันเป็นโรคนั่นเองนะฮะ อ่าผมก็รอลุ้นไปก่อนนะฮะล็อตนี้ว่าอ่า การที่มันเป็นโรคแบบนี้ของมันเนี่ยมัน มันคือการผันไปเป็นใบด่างหรือเปล่า อันนี้คือมอนสเตอร่าทั่วไปนะฮะ ใจแอนปกติ ทีนี้ก็มาให้ดูใบล่าสุดของมันอีกนี่ เนี่ยฮะ ผมงงตรงที่ว่ามันเป็นเหมือนกันหมด นะครับ โดยเฉพาะฟิโลเดนดรอนนะฮะ ไม้อื่นไม่เปลี่ยน อ่ามีมอนสเตอร่า มีฟิโลเดนดรอนพวกเนี้ยนะฮะ อ่านี้ก็มินารัมอีกตัวหนึ่งนะฮะ มินารัมก็คือฟิโลไลเมกนั่นเองนะฮะ อันนี้ Painted Lady อ่า อันนี้ Florida Mint Ghost นะฮะ ดูใบก็แปลกๆเหมือนกัน มันพันๆอะไรกันอยู่ไม่รู้เนี่ยนะฮะ มันดูผิดปกติ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นฟิโลใบเลื่อย ซึ่งฟิโลใบเลื่อยปกติก็ อ่าตัวนี้เป็นตัวด่างของมันอยู่แล้วนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้กลายพันธุ์นะฮะ อ่าพามาดูตัวอื่นๆอีกนะฮะ อันนี้ก็ฟิโล อ่ามังกรนะฮะ ซึ่งอยู่อยู่ก็มีใบเล็กๆออกมาที่ หน้าตามันเป็นแบบเนี้ย นะฮะ ครับ ก็พามาดูไม้อื่นๆนะฮะ ตัวนี้เป็น Florida Ghost นะฮะ ตัวนี้ Florida Ghost ก็ไม่ค่อยผิดปกติอะไรนะฮะ ตัวนี้นะฮะ Burle Marx นะฮะ Burle Marx ตัวนี้เป็นไม้ด่างของมันปกติอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นไม่ไม่ต้องแปลกใจว่า <laughs> มันทำไม เปลี่ยนมาด่างได้ชัดนะฮะ อ่า ตัวนี้ Epipremnum นะฮะ ตัวนี้ก็ด่างปกติของมันนะฮะ เป็นไม้ด่างตั้งแต่ต้นนะฮะ อ่า ต้นแม่มันก็ด่างอยู่แล้ว ฉะนั้นตัวนี้ไม่ได้ผิดปกติ เนี่ยฮะที่ให้ดูก็คือว่าถ้าเป็นไม้ด่างจริงๆนะฮะ สีด่างมันจะสวยแบบนี้ มันจะไม่ได้ใบเป็นโรคหงิกหงิกงอนะฮะ แต่ที่ผ่านมาที่ให้ดูมันมันหงิกด้วย ผมก็แค่ คาดหวังว่า ใบต่อๆไปมันยังคงด่าง แต่มันจะไม่หงิกงอนะฮะ ผมผมคาดหวังแบบนั้นนะฮะ อันนี้ไทยซันไรส์นะฮะ ซึ่งสีปกติ อันนี้ก็คือ อ่าเหมือนเดิมนะฮะ เบอร์มาร์คตัวด่างเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็คือ Painted Lady นะฮะ เป็นตัวปกติของมัน อ่ามาทางนี้นะฮะ อ่าส่วนตัวนี้เป็น มอนสเตอร่าไทคอนนะฮะตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ผิดปกติอ่าอะไรนะเพราะว่ามันเป็นไม้ด่างของมันอยู่แล้วตัวนี้นะฮะเป็นไม้ด่างของมันอยู่แล้ว รอมันโตนะฮะ อ่าตัวนี้ Black Cardinal นะฮะ Black Cardinal ตัวนี้ก็แปลกเหมือนกันนะฮะเหมือนมันจะเป็นโรคอะไรสักอย่างเนี่ย ใบมันจะออกมามันถูกแล้วมันออกมาแดงแล้วก็ดำออกดำเข้มๆหน่อยนะฮะแต่เนี่ยที่แปลกคือใบมันเหมือนเป็นโรค ก็เลยบอกไม่ถูกซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่เป็นแบบนี้นะฮะ มันจะว่ามันจะเป็น ด่างพร้อมด่างก็ไม่น่าใช่นะ นี่ นี่มันเป็นสีของมันมาแบบเนี้ยดำ เป็นจุดด้วยนะฮะ ก็ต้องรอดูใบต่อๆไปนะฮะ อ่า อีกหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้อีกนะฮะ Green Emerald หรือว่าตัว เศรษฐีรวยทรัพย์นะฮะตัวนี้เนี่ยใบมันก็จริงๆก็แบบเนี้ยนะฮะ อ่าอันนั้นไม่ใช่นะตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เป็นอะไรนะ วิลสันด่างนี่วิลสันด่างตัวนี้มันด่างของมันอยู่แล้วนะฮะ อ่าแต่ตัวนี้ฮะปกติใบมันต้องเป็นแบบนี้ นะฮะ เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์นะฮะ แต่ใบใหม่ตัวนี้ดูสิครับเนี่ย มันเป็นแบบนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็อยู่ในตระกูลฟิโลเดนดรอนเหมือนกันนะฮะ จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ฟิโลเดนดรอนจะเป็นแบบนี้นะฮะ อีกตัวก็ฟิโลเดนดรอนนะฮะ Prince of Orange นะฮะตัวนี้นะฮะ นี่ อ๋อแต่ตัวนี้สีสวยเลยฮะแดงมาเชีย แต่ว่าใบก็มีลักษณะเป็นแบบนี้เหมือนกัน แค่สงสัยว่าเป็นโรคอะไรนะฮะ อ่าแล้วก็ฟิโลก้านส้มนะฮะก้านส้มซึ่งใบมันเป็นแบบนี้นะฮะอันอันนี้คือตัวเขียว นะครับทีนี้ก็มาดูใบนี้ของมันอีกเหมือนกันเนี่ยส่วนใหญ่ใบที่ออกมาใหม่เนี่ยเป็นแบบนี้หมดเลยเนี่ยนี่ มันไม่ใช่ไหมนะฮะมันไม่ได้เป็นรอยไหม้อะไรเลยนะฮะเนี่ยเหมือนสนิมอะฮะ เนี่ยนะครับ นี่ครับ ถ้าใครนะครับทราบว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ยนะฮะก็ คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะฮะ หรือว่า ทำยังไงไม่ให้ใบมันหงิกนะฮะ แต่ความด่างนี่ผมก็ต้องการ <laughs> ถ้ามันด่างได้แบบนี้ก็ดีนะฮะอ่ะตัวนี้ก็มินารัมหรือว่าฟิโล ลายเมฆนะฮะ เนี่ยอีกต้นหนึ่ง สีโอเคเลยอะฮะใบใหม่ของมันเพียงแต่มันดูหงิกๆสักหน่อยนะฮะ เนี่ยปกติฟิโลลายเมฆก็สีโทนนี้นะฮะนี่นี่คือโทนทั่วไปปกติของมัน แต่ใบมาใหม่เนี่ยเป็นแบบนี้เลยฮะเนี่ย ลายแบบ เด่นชัดมากนะฮะ แล้วก็มี มอน มอนอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้นะฮะก็เนี่ย ก็มาแบบนี้เหมือนกันนะฮะ อ่าฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยพาท่านผู้ชมนะฮะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับไม้ใบเขียว หรืออย่างที่ผมคิดคือมันกำลังพร้อมใจที่จะผันตัวเองเป็นไม้ด่างหรือเปล่านะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นผมก็จะดีใจมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงพามาชมเพียงแค่เท่านี้นะฮะ แล้วไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะฮะยังไงก็รบกวนช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ